คนเยอะชิบ โคตรเยอะ
เยอะชิบหายอ่ะไอ้เหี้ย ไปดูดิฉลามทำได้ยัง มาแล้วว่ะตี มาแล้วว่ะ ตีมาแล้วฉลามมาแล้วไอ้เนิร์ก
ปากฉลาม
เอาดิเอาดิ
เพชรเฮ้ยผมต้องไปฝึกขึ้นเกาะว่ะเกาะมันแบบใหม่ใช่ปะเดี๋ยวได้ไปลองเลย
ไอ้มาดีขึ้นเกาะไงอ่ะ
ขึ้นเกาะ
ไปดิไปขึ้นกันดิไปดิไปดิไปดิ
ไอ้คำถามแบบใหม่นะลุงคำถามแบบใหม่นะ
เออไปฝึกกันได้
โอ้ยเลยไปดิไปดิไปดิไปปะ
ไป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  ต้องตีอะไรก่อนไหมต้องตีอะไรก่อนไหม
ตีพวกอวกาศคนละ13แล้วก็
หน้ากาก
คนละ4ครับ
แต่ตีตู้อ่ะเนี่ยเพชรแดงเพชรแดงเรามีถึง50ยังวะ
ก็ถามพี่พิงพี่พิงไปขายเงินแดงอยู่เดี๋ยวมา
ไม่เพชรอะเพชรแดงไม่เงินแดง
นั่นแหละ ต้องดูพี่พิงไงผมใส่พี่พิงหมดเลยเพชรแดง ไม่ขายเซ็ต400,000ไม่ดีว่าไงวะ
ไปโบกัน
เอาจุดยังไงนะครับ
ยังไหว
ไอ้เนื้อมายันในตู้ได้เนื้อ เรียกอะไร
นะ
เนื้อเรียกอะไร
ได้ เลข225
เก็บไปด้วย
ใครเอาเงินแดงครับใครเอาเงินแดงครับ
มานี่ก่อนดิไอ้เนิร์กมาเก็บของก่อนดิจะมาดีเลขอะไรมาดี
ผม134ครับ134เนื้อมาเนื้อ
แล้วครับอะไรขึ้นเกาะวะเต๋
ได้ยังไปยังไปลองยัง
เนี่ยหน้ากากเนี่ยเพชรแดง
ตัวอำนวยตัวอำนวย
เพชรแดงกับเหล็กไง
ใครเอาเงินแดงครับ
ถ้าจะครับวันนี้หนักนะลุง
รับเงินแดงเลยเจ็ด
เสียหนัก
ใครเอาเงินแดงครับใครเอาเงินแดง
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ บ่อยเซิร์ฟก่อน เรียกกันมาที่นี่
เฮ้ยมันลองใช้พั่วป่ะ
ไม่ใช้โอ้โหขึ้นไม่ได้ไอ้เซิร์ฟ
ต้องใช้ป่ะ
เซิร์ฟไปอำนวย
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะไปอำนวยมาเลยเบลก่อนมาเลยเบลก่อนมา
พวกอากาศ
แปลกครับ
พวกอากาศอ๋อใช้เหล็กหนึ่งอันเองมันต้องใช้กี่อันวะต้องคราฟกี่อันวะเนี่ย
ครับมันใช้10ลุงครับไป13ก็ได้
รับเงินแดงเลย7ครับ
โอลีเลขอะไรนะคนที่เอาโอลี
ใช้เหล็กกันใช้เหล็ก
เอาเหล็กเลย ไอ้มาดีน่าจะมีไอ้มาดีรับเหล็กมาอยู่
ครับผมมีเหล็ก
จานเดียว
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ตีได้แล้ว
เอาไปนี้มาดี398
มา10เลยน้องมา10
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้มาดีเอาเหล็กมาอีก3อัน
10เลยครับ10
389 389 389
เออขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเอาเหล็กให้ลุงหน่อยครับผมให้เอาตีไป600
ไอ้เตี๋ยมัน3อัน
เอาเงินแดงครับใครเอาเงินแดงตำรวจ
ลุงเลขอะไรนะ
3อัน389 389
ใครเอาเงินแดงเอ่ย
เลเท่าไหร่ครับเลเท่าไหร่
เลข7ครับเลข7
เลขอะไรครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
พวกอวกาศนะลุงพวกอวกาศนะ
โอนไปแล้วครับเลข225ครับพี่ ครับพี่ ครับดีเปล่า ยาหมดแล้วครับผม เกลี้ยงเลย หมดแล้วหมดอะค้าไม่ได้ตอนนี้ค้าไม่ได้ NZT หมด ค้ามาเยอะพี่ขายไป200-300 ขวดมั้ง มันไม่ไป600นะคือเราจกคนละ30จะได้คูณ600ไงพี่มันไม่ถึง NZT อ่ะ
เท่าไหร่ครับชุงวัวเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
เท่าไหร่ครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
ขายเท่าไหร่อ่ะ
ใช่เราขายโคตรไวเลย
30,000ครับ30,000
ได้ก่อน
โอ้ยแพงไป10,000ก็พอแล้ว
ผมไม่มีจะกินแล้วดิ
10,000รับครับ10,000อ่ะ
ศูนย์ครับ
ไปเซิร์ฟไปทำขั้วอวกาศไปทำขั้วอวกาศ
ว้าว
ไปเอาไก่ตีไปเอาเหล็กไก่ตี
ได้
ตัว
มาพี่ตีมา
นี่ไงของใหม่ฮะของลูกเรา
เฮ้ยขายไหมชุดเนี้ยขายไหมขายไหม ดมชุดคุกกี้เนี่ยขายไหม
ดำ
ขายอะไรครับ
ชุดเนี้ย
ทำไง
หมอมันน่ารักนะ
ขายไหม
ลุงซื้อเท่าไหร่ครับ
ขายเท่าไหร่อ่ะ
40,000นะลุง
อะไรนะ
โอ้ย40,000 20,000ได้ไหม20,000ได้ไหม
โอ้ลุงมันปล้นไม่ได้ด้วยนะลุง
ชุดเนี้ยนะ
ใช่ครับ
งั้น 30,000
เลขมัน400 30,000เลย
30,000 30,000
เลยไปอาหลี
คิดหนักเลยดิลุง 35,000ได้ไหมอ่ะ
32,000ไปมาครึ่งครึ่ง
ครับ
มีกระดุมก็ได้ไหมครับ
ยังไม่ขายครับ
เอามา 35,000มา เลขอะไร
ลุงผมโอนเอง 35,000
ลุงเลขอะไรครับลุง
ไอ้คุกกี้
โอนไปแล้ว
ขายป้าขายป้าไอ้คุกกี้
38 389 389
อ่ะขายลูกไปแล้วเหรอ
แค่นี้ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยเลย
เลยไม่มีเสื้อเลยอะลุง
มันเลขอะไรอ่ะมันเลขอะไร
เท่าไหร่อ่ะลุง
452ครับ
โอ้ไอ้ลุงดีๆผมมี
ดูดีผมไม่เหลืออะไรเลยอ่ะพี่
เอ้ยตลาด
มึงมีป่ะเซิร์ก
ผมมีผมกำลังไล่เก็บคุกกี้อยู่
ซื้อมา
ไม่เจอ
30,000 แพง
ซื้อไปเล่นคอนเทนต์ลุงถูกจัด
ไว้ปล้น
เออไว้ปล้นไว้ปล้นใช่ เอาหาไม่เจอ
มันอยู่เลขอันนี้498มั้ง
สุพีมหลุยส์วิตตองครับมีใครเล่นหรือเปล่าครับ
498มั้ง
นี่ <laughs> คุกกี้นรก ปวดเมือง
ราคาเท่าไหร่ครับ
ไอ้ตีไปยัง
โอเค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 
ตีไปยังตี
ไปไปครับไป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 
คุกกี้หนึ่งคุกกี้
เฮ้ยใส่ชุดพวกนี้มันมองไม่เห็นตีนตัวเองนะลองกดหรือยัง
คุกกี้หนึ่งคุกกี้สองไม่ก็ใส่รองเท้าไงถอดผมใส่หลายรอบ
มึงกดมุมมองที่หนึ่งดิมองเห็นตีนตัวเองปะ
ไม่เห็นไม่เห็นมันต้อง ถอดใส่รองเท้าไง
ไม่ใช่เวลามองขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
กูไม่จำเป็นต้องมองตัวเอง
โอเค
เธอไปเกาะลอยฟ้า
มอง โอเค เพราะกูล่วงตั้งแต่ยังไม่มองโอเค
งี้ เกาะแห่งท้องฟ้า ใช้กุญแจฟรีว้าไปเกาะลอยฟ้า
เฮ้ยสวยสวยสวย ไม่มี item เอ้าอะไรอ่ะ
โหไอ้เฮียแล้วกูต้องใส่หน้ากากเลยปะ ไอ้เฮียแล้วไม่เคยไปด้วยเดี๋ยวประเด็น อ่ะกับโดนช็อต โหแล้วไอ้เฮียนี้มันยังไงเนี่ย โอเค I believe I'm a fly and the sun in the sky.
ผมไม่ตายผมถึก เฮียไม่ตายก็เฮียได้สัตว์เว้ย